วันนี้เรามาดูตัวอย่างของวัฏจักรกำลังที่มีชื่อว่า ตัว วัฏจักรของ Rankine Cycle นะครับ หรือ Rankine Power Cycle ก็ได้นะครับ คือวัฏจักรกำลังคือเน้นที่การได้งานออกมาจาก turbine นะครับ ดังนั้นในวัฏจักรพื้นฐานกรณีนี้ก็คือวัฏจักรทางอุดมคติมีอุปกรณ์อยู่ สี่ ชิ้นนะครับ มีคอนเดนเซอร์คือเครื่องควบแน่นนะครับ ก็คือ ทำให้ตัวสารในที่นี้ของเหลวในที่นี้จะเป็นน้ำนะครับ เป็น เป็นน้ำปกติของเรานะครับ อุปกรณ์ก็จะมีคอนเดนเซอร์เครื่องควบแน่น น้ำควบแน่นปุ๊บก็จะมาผ่านปั๊ม ปั๊มก็สร้างความดันขึ้นมานะครับ ในระบบนี้จะมีทางไอเดียนี้ก็จะมีความดันอยู่ สอง ระดับ ก็คือความดันด้านต่ำกับความดันด้านสูงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราเพิ่มความดันจากสภาวะหนึ่งมาสองนะครับแล้วก็จะให้ความร้อนกับน้ำ และสถานะนี้ความน้ำก็จะเริ่มร้อนขึ้นจนกระทั่งเป็นสถานะที่เป็น superheat นะครับ ก็คือสภาวะที่สามเป็น superheat สถานะนี้จะเอาไอน้ำมาใช้งานและเป็นไอดง ไอน้ำตัวนี้ก็จะมา หมุนใบพัดของ turbine นะครับ เพื่อที่จะ ได้งานออกมานะครับ เพื่อที่จะไปผลิตกระแสไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนที่ได้กำลังออกมานี่คือกระบวนการจาก สาม มา สี่ ที่ผ่าน turbine นะครับ ถ้าเกิดในทางอุดมคติก็คือกระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการที่เป็น reversible process หรือว่าเรียกว่า isentropic process นะครับ ซึ่ง เอส สาม เท่ากับ entropy ที่จุดที่ สาม จะต้องเท่ากับ entropy ที่จุดที่ สี่ นะครับ ดังนั้นเราจะสังเกตว่า Rankine cycle นี่จะมีความดันอยู่ สอง ระดับนะครับ คล้ายๆกับตัววัฏจักรอัดไอเหมือนกันนะครับ ของวัฏจักรการทำความเย็นก็คือทางด้าน pressure ด้าน high กับ pressure ด้าน low นะครับ โดยที่จุดประสงค์ของเราเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการปรับปรุงวัฏจักรนี้นะครับ มันก็จะมีวัฏจักรอีกวัฏจักรหนึ่งที่เรียกว่า reheat นะครับ reheat rankine cycle นะครับ ก็คือ วัตถุประสงค์ก็คือเขาต้องการเพิ่มเพิ่มพื้นที่นะครับ ของงานที่ผลิตได้สุทธินะครับให้มากขึ้นก็คือพื้นที่ที่อยู่ในกรอบเส้นสีชมพูตัวนี้นะครับ ให้มากขึ้นเราก็จะได้กำลังที่ออกมาจาก turbine ได้ดีขึ้นนะครับ วิธีการของเขาก็คือเขาก็เพิ่มระดับความดันขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ ดับเบิลยู out นะครับ ดังนั้นเพิ่มระดับความดันขึ้นมา ทีนี้ การเพิ่มระดับความดันขึ้นมา เราจำเป็นจะต้องมี turbine อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวาดรูปนะครับ มันก็จะมี turbine ด้านความดันสูงนะครับ ของเหลวที่ถูกผ่าน boiler ก็จะมาเป็นในรูปของ superheat นะครับ มาผ่าน turbine ตัวที่หนึ่ง นะครับ พอผ่าน turbine ตัวที่หนึ่ง ก็คือจุดที่สามตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ความดันที่ที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นความดันตัวใหม่ ซึ่งมากกว่าสามเมกะปาสคาลแน่นอนนะครับ สมมติว่าเป็น สิบห้า เมกะปาสคาล นะครับ ดังนั้นจากสองเดิมที่นี่นะครับ ก็จะถูกอัดขึ้นมาที่สองตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปดูรูปที่เป็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เราได้พื้นที่ที่กำไรขึ้นมาก็คือส่วนนี้นะครับ ดังนั้นคำถามของเราก็คือว่า pressure หลังจากผ่าน turbine ตัวที่หนึ่งควรจะเป็น pressure ตัวไหนดีนะครับ ในในที่นี้เราต้องทำการคำนวณ แต่ที่แน่ๆก็คือไอ้น้ำที่ผ่าน turbine ตัวแรกต้องนำมาเข้าในเรื่องของการให้ความร้อนใหม่นะครับ ผ่านตัวฮีเตอร์ผ่านตัว boiler ตัวเดิมเนี่ยแหละครับ ก็คือมาให้ความร้อนใหม่แล้วก็กลับเข้าไปในตัว turbine ตัวที่สอง ที่เรียกว่า low pressure turbine นะครับ คือ turbine ตัวที่สอง นะครับ ที่ กำหนดความดันขาออกของ turbine ตัวที่หนึ่ง หรือความดันทางเข้าของ turbine ตัวที่สอง หลังจากผ่านความร้อนไปแล้วนะครับ เราต้องคำนวณหาว่าควรจะเป็น ความดัน ที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นก็ผ่านกระบวนการผ่าน turbine เช่นเดิมนะครับ ออกมาที่สภาวะที่สี่นะครับ ผ่านเข้าคอนเดนเซอร์ควบแน่น ผ่านปั๊มนะครับ แล้วก็ผ่าน boiler อุ่นให้ร้อนขึ้นนะครับ ผ่าน turbine ตัวที่หนึ่ง เราจะได้งานออกมานะครับ แล้วก็มา reheat ก็ให้มันร้อนขึ้นกลับไปที่อุณหภูมิเดิมนะครับ แล้วก็ผ่าน turbine ตัวที่สอง แล้วก็ได้งานออกมาตัวที่สองนะครับ นี่คือแบบวัฏจักรที่เรียกว่า reheat rankine cycle นะครับ มาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับของวัฏจักรกำลังที่เรียกว่า ideal reheat rankine cycle นะครับ เป็นวัฏจักรทางอุดมคติก่อนนะครับ แล้วก็มี การปรับปรุง rankine cycle โดยการนำเอาความร้อนนะครับ กลับมา มาอุ่นไอน้ำใหม่เพื่อเพิ่มอุณหภูมินะครับ ดังนั้น มาดูในรายละเอียดนะครับ โจทย์ข้อนี้ให้ว่าวัฏจักรกำลังตัวนี้เป็นวัฏจักร ideal reheat rankine cycle นะครับ โดยที่มี turbine อยู่ สอง ชุด ก็คือ turbine ด้าน high pressure turbine นะครับ สภาวะก่อนเข้า turbine โจทย์กำหนดนะครับ เป็น superheat ถ้าเช็คในตารางนะครับ แล้วก็ กรณี ตัวสภาวะของความดันด้านต่ำนะครับ ด้าน low pressure turbine เนี่ยโจทย์กำหนดให้มาเช่นกันนะครับ ทีนี้โจทย์กำหนดอีกตัวเลขหนึ่งก็คือว่า ไอน้ำที่ออกมาจากความดันที่เป็น low pressure turbine เนี่ยไอน้ำจะไม่ควรเกิน สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็หมายความว่าคุณภาพของ I นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งคุณภาพของ I เนี่ยจะต้องให้ได้เป็น ศูนย์จุด แปดเก้าหก นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้เพื่อทำความเข้าใจขออนุญาตลงมาดูที่ไดอะแกรมนะครับ ก่อน จากโจทย์ที่กำหนดนะครับ โจทย์กำหนดตัวเลขเพียง สาม ตัวนะครับ อ่า สามจุดนะครับ ก็คือโจทย์กำหนดตำแหน่งที่ ที่สามนะครับ ว่าที่ตำแหน่งนี้ความดันต้องเป็น สิบห้า เมกะปาสคาลนะครับ อุณหภูมิ ที่ ถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้ที่ หกร้อย องศาซีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จาก สาม ผ่าน turbine ได้งานมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือเราจะได้ W ของ turbine ตัวที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้น นะครับ สภาวะขาออกณตำแหน่งนี้ความดัน reheat เรายังไม่ทราบนะครับ พี สี่ ยังไม่ทราบต้องคำนวณเอานะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือเอาไอน้ำมาอุ่นใหม่นะครับ มาอุ่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ได้อุณหภูมิกลับมาที่เดิมก็คือมาตรงกับสภาวะอุณหภูมิขาเข้าที่สามนะครับ ก็คือ หกร้อย องศาซีแต่ความดันลดแล้วนะครับ ดังนั้นเส้นจากสาจากสามมาสี่ความดันลด นะครับ จากสี่ไปห้ามาอุ่นใหม่นะครับ จากสี่มาห้าให้ได้อุณหภูมิเท่าเดิม อันนี้ต้องใส่ความร้อนเข้าไป เขาก็เรียกว่ากระบวนการ reheat นะครับ ใส่ความร้อนอีกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นจาก ห้า มา หก ผ่าน turbine ตัวที่สองนะครับ ความดันลดนะครับ ข้อโจทย์ข้อนี้เขาระบุว่าที่ low pressure ทางก่อนเข้าตัวคอนเดนเซอร์เนี่ยต้องเท่ากับ สิบ กิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่หกนะครับ คุณภาพของ ไอ ต้อง ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดแปดเก้าหก นะครับ เพื่อที่จะรักษา ตัวการทำงานของตัว turbine ตัวด้านต่ำนะครับ ถ้าเกิด คุณภาพของ ไอ ไม่ดีนะครับ มันก็จะทำให้ turbine อายุการใช้งานต่ำลงนะครับ ดังนั้นจาก ห้า มา หก ก็จะทำให้เราได้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เกิดมาจาก turbine W dot นะครับขออภัย ในที่นี้ก็จะได้งานอยู่จาก turbine ตัวที่หนึ่ง บวกกับงานที่เกิดจาก turbine ตัวที่สองนะครับ ความร้อนที่ออกมาก็คือสภาวะที่ผ่านตัวคอนเดนเซอร์ก็จะมีความร้อนทิ้งตัวที่หนึ่งนะครับ ความร้อนที่ใส่เข้าไปในระบบจะมีความร้อนที่ใส่เข้าไปอยู่สองครั้งนะครับ ก็คือความร้อนที่ใส่เข้ามาในช่วง การ เพิ่มความร้อนจากตำแหน่งที่สองมาสามนะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับกรณีนี้ก็จะใส่ความร้อนเข้ามาเหมือนกันนะครับความร้อนในสภาวะจากสี่มาห้านะครับ ดังนั้นวัฏจักรนี้มีการให้ความร้อนอยู่สองครั้งนะครับก็คือ คิว เอช ที่เราต้องเป็นต้นทุนของเราในการใส่เข้ามาในระบบจะมีอยู่สองค่า แล้วก็งานที่ได้ออกจากระบบก็จะมีอยู่สองค่าเหมือนกันก็คือจาก turbine หนึ่งกับ turbine ตัวที่สองนะครับ ดังนั้นจากสภาวะต่างๆเรามาดูในการคำนวณนะครับ ว่าตำแหน่งที่สามนะครับตกลงกันในที่นี้โจทย์กำหนดนะครับว่าให้ได้เท่ากับ สิบห้า เมกะปาสคาลอุณหภูมิ หกร้อย องศาซีตำแหน่งที่หกโจทย์กำหนดนะครับว่าคุณภาพไอต้องไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดแปดเก้าหก นะครับทีนี้ในที่ตกลงกันณที่นี้นะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ เราจะสมมุติว่าเป็นตำแหน่งที่ออกมาจากคอนเดนเซอร์ น้ำที่ออกมาจากคอนเดนเซอร์ก็คือต้องควบแน่นเป็น เป็นน้ำอิ่มตัวพอดีนะครับดังนั้นตำแหน่งที่หนึ่งทุกคนจะระบุที่ตำแหน่งเดียวกันว่าเป็น Z liquid นะครับเปิดตารางที่ความดัน สิบ กิโลปาสคาลนะครับ นี่เป็นเงื่อนไขที่ตกลงกันนะฮะหลังจากนั้นผ่านปั๊มปั๊มก็จะอัดขึ้นมาที่ความดันที่เราต้องการในกรณีนี้คือ สิบห้า เมกะปาสคาลนะครับดังนั้นในตำแหน่งที่สอง กระบวนการที่ผ่านปั๊มเราต้องใส่งานเข้าไปนะครับ งานที่ใส่เข้าไปในปั๊มกรณีนี้เราจะคำนวณได้ง่ายๆก็คือหา specific volume ของตำแหน่งที่หนึ่งนะครับในกรณีนี้ก็คือ Z liquid นะครับเปิดตาราง แล้วก็ดูผลต่างของความดันนะครับ พี สอง ลบ พี หนึ่ง นี่คืองานที่ใส่เข้าไปในปั๊ม นะครับถ้าเกิดกรณีนี้ก็เกิดขึ้นคูณ m dot เราจะได้กำลังที่ใส่เข้าไปในปั๊มนะครับ W dot P นะครับ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับในแต่ละค่าว่าในการคำนวณหาค่า H หรือ enthalpy นะครับที่จุดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตเลื่อนจอขึ้นไปข้างบน ดังนั้น สภาวะที่หนึ่งคือก่อนเข้าปั๊มนะครับ จากการคำนวณ เราก็ต้องมาเปิดตารางนะครับ มาดูการคำนวณนะครับที่สถานะที่หนึ่งนะครับเป็นเงื่อนไขที่ต้องตกลงกันว่าออกมาจากคอนเดนเซอร์ก็คือเครื่องควบแน่นสภาวะของเหลวตัวนี้จะเป็นเป็น Z liquid นะครับเป็นของเหลวอิ่มตัวนะครับดังนั้นเราสามารถเปิดตารางได้เลยนะครับโดยที่เปิดตารางอิ่มตัวที่ความดันด้านต่ำนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดตารางของตัวปริมาตรจำเพาะนะครับไว้ด้วยนะครับดังนั้นค่าที่เราต้องการคือ เอช หนึ่ง กับ วี หนึ่ง นะครับที่สถานะที่สองนะครับก็คือ ผ่านปั๊ม ปั๊มก็จะอัด pressure นะครับ สร้าง pressure จาก สิบ กิโลปาสคาล อัด pressure ขึ้นมาที่ สิบห้า เมกะปาสคาลนะครับ เงื่อนไขของปั๊มในที่นี้เราจะระบุว่าเป็นทางอุดมคตินะครับ ก็คือกระบวนการเป็นกระบวนการ isentropic process นะครับ อันนี้ต้องระบุชัดเจนนะครับ เป็นกระบวนการทางอุดมคติ isentropic process ซึ่งสามารถคำนวณได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเท่ากับ V นะครับ specific volume ก่อนเข้าปั๊มหาคูณกับผลต่างของ pressure นะครับ กรณีนี้ยังเป็นต่อกิโลกรัมนะครับ ถ้าเกิดเราคูณด้วย m dot ถึงจะได้เป็นกิโลวัตต์เป็นกำลังนะครับ ก็จะได้ออกมาว่าตัวงานที่ใส่เข้าไปในปั๊มในกรณีนี้ต้องการงานอยู่ สิบห้าจุดสี่หนึ่งสี่ กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ เป็นผลทำให้เราสามารถหาค่า เอช สอง ได้ในลำดับถัดไปนะครับ เมื่อกี้ เอช หนึ่ง เปิดตาราง เอช สอง คำนวณนะครับ หลังจากนั้นเราต้องการหาสภาวะที่ สาม โจทย์กำหนดนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเป็นเปิดตารางไอน้ำที่เป็น superheat นะครับ superheated vapor นะครับ ก็ทำทำเปิดตารางปกตินะครับ ที่ความดัน สิบห้า เมกะปาสคาล อุณหภูมิ หกร้อย องศาซีนะครับ ได้จุดที่ สาม มาละ กรณีจุดที่ สี่ ความดันที่ สี่ pressure ที่ระบุนี้ยังต้องคำนวณอยู่นะครับ ยังไม่สามารถหาได้ อาจารย์ขอเว้นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ว่าเราจะหา pressure ตำแหน่งนี้ได้อย่างไรนะครับ ทีนี้ตัวที่เราจะคำนวณหา pressure ที่ตำแหน่งที่ สี่ นะครับ ทีนี้มาดูการวิธีการหานะครับ วิธีการหาความดันที่ตำแหน่งที่ ห้า นะครับ แล้วก็หรือความดันที่ตำแหน่งที่ สี่ นะครับ ซึ่งเป็นอุณหภูมิหลังผ่าน turbine ตัวที่ หนึ่ง นะครับ เงื่อนไขเขามีระบุไว้ว่านะครับที่สภาวะก่อนเข้า turbine ที่เป็น High Pressure Turbine นะครับ สถานะนี้คือตัวนี้คือเลข สาม นะครับ หลังจากนั้นก็คือมาออกมาจาก turbine คือสถานะที่ สี่ ความดันไม่ตกนะครับ มา reheat ใหม่ มาเข้า turbine ตัวที่ สอง คือสภาวะที่ ห้า นะครับ แล้วก็ออกมาที่สภาวะที่ หก นะครับ ที่สภาวะที่ หก นี่เองจะเป็นตัวบอกว่า x ของเราเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดแปดเก้าหก นะครับ ดังนั้นพอเรามาเขียนกราฟนะครับที่เป็น ที เอส diagram นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือที่ที่ high pressure นะครับ สภาวะนี้ก็คือที่ตำแหน่งที่ สาม นะครับ isentropic process ผ่าน turbine ลงมาที่สภาวะที่ สี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความดันที่เป็น P reheat ที่เราต้องการคำนวณนะครับ P reheat หลังจากนั้นก็มาอุ่นใหม่เพื่อที่จะให้ได้อุณหภูมิกลับมาที่เดิมนะครับ จาก สี่ มา ห้า มาให้ความร้อนใหม่นะครับ จาก ห้า ถึงเป็นกระบวนการ isentropic process อาจารย์วาดกราฟตรงนี้ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ จาก ห้า มา มากระบวนการ isentropic process ได้เป็น mixture ซึ่งได้ x เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้าหก นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวจะไล่วิธีการคำนวณย้อนกลับนะครับ ดังนั้นที่ตำแหน่งที่ หก โจทย์ระบุว่าความดันก็คือ สิบ กิโลปาสคาล x เท่ากับเท่านี้นะครับ ดังนั้นเปิดตารางอิ่มตัวนะครับ หาค่า S entropy ของ Z liquid กับตัวผลต่างของ Z liquid กับ Z vapor นะครับ เพื่อที่จะคำนวณหาค่า เอส หก นะครับ ดังนั้นที่สภาวะที่ หก เราสามารถพลอตกราฟได้แล้วนะครับว่า x เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้า pressure เท่ากับ สิบ กิโลปาสคาลเนี่ย เอส หก อยู่ที่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นกราฟ ที เอส diagram นะครับ เพื่อที่จะทำการคำนวณหาว่าตัว mixture ที่ออกมาจาก turbine ตัวที่ สอง enthalpy หรือพลังงานที่เกิดขึ้นในตัวของเขาเนี่ยมีค่าอยู่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ค่า เอช หก ออกมาโดยการคำนวณนะครับ ดังนั้นตำแหน่งที่ หก ก็จะจบการคำนวณ ทีนี้มาระบุที่ตำแหน่งที่ ห้า นะครับ ปรากฏว่าเราบอกว่ากระบวนการผ่าน turbine ตัวที่สองเนี่ยเป็นกระบวนการที่เรียกว่าเป็น isentropic process เมื่อกี้เราได้ เอส หก ซึ่งเราก็จะไปจับเชื่อมโยงกับตัว entropy ที่ ห้า นะครับของสภาวะที่ ห้า ก่อนเข้า turbine นะครับ ดังนั้นที่ turbine เราอุ่นมาที่ความดันเดิมก็คือกรณีนี้ที่ ที ห้า เรารู้ชัดเจนว่าเป็น หกร้อย องศา C นะครับ ซึ่งอุณหภูมิเดียวกับ ที สาม นะครับ แต่ที่ ที ห้า เนี่ยเราสามารถบอกตำแหน่งของ entropy ได้ว่าเท่ากับ เอส หก นะครับ ดังนั้น เอส หก เมื่อกี้นี้คำนวณได้ เจ็ดจุดสามหกแปดแปด นะครับ หน้าที่ของเราก็จำเป็นต้องไปเปิดตารางนะครับ ตารางไอน้ำว่า พี ห้า ควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เรามาลองเปิดตารางกันดู